สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำเหรียญโปรยทานนะคะ แบบง่ายนะคะ ลายน่ารักน่ารักกันเลยค่ะ เป็นลายเบสิกทำง่ายนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สวยทั้งสองด้านนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรนะคะ มีแหนบ มีเหรียญนะคะ แบบนี้ ริบบิ้นที่ใช้ทำนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้เป็นริบบิ้นตาระฆังเบอร์สองนะคะ แบบนี้ สีของริบบิ้นก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ ริบบิ้นเส้นยาวนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่สามสิบสามเซนติเมตรนะคะ แบบนี้ตัดปลายแหลมให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ จากนั้นพับริบบิ้นนะคะ ลงมาสิบเซนติเมตรค่ะ ตรงนี้นะคะ รีดรอยพับตรงนี้ให้เป็นรอยค่ะ แบบนี้ ส่วนริบบิ้นเส้นสั้นนะคะ เราจะตัดริบบิ้นมาสี่เส้นค่ะ ตัดความยาวอยู่ที่ยี่สิบสองเซนติเมตรนะคะ ตัดปลายแหลมหนึ่งด้านค่ะ แบบนี้เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นนะคะ ด้านที่สั้นนะคะ ไว้ด้านล่างค่ะ แบบนี้ เอาริบบิ้นด้านที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้ เส้นที่สามคล้องเส้นที่สองนะคะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่สี่นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงที่หนึ่งค่ะ สอดเข้าไปดึงออกมากว้างๆนะคะ แบบนี้ ล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่สามเข้าไปในห่วงนะคะ แล้วให้เพื่อนดึงให้กระชับค่ะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ นำเหรียญมาวางในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ เส้นยาวด้านล่างขึ้นมาค่ะ แบบนี้ เส้นยาวด้านซ้ายพับลงมาค่ะ เส้นยาวด้านบนนะคะ พับลงมาด้านล่างค่ะ เส้นยาวด้านขวามือนำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ สอดเข้าไปแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ กันริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้ลักษณะนี้เลย แล้วให้เพื่อนๆสอดเก็บริบบิ้นเส้นสั้นทั้งสี่เส้นค่ะ เส้นสั้นด้านล่างนะคะ ก็สอดนะคะ แบบนี้ เส้นสั้นด้านซ้ายสอดนะคะ สอดทั้งสี่เส้นค่ะ เพื่อนๆก็ ดึงนะคะ ให้กระชับรีดมุมให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้ การริบบิ้นเลื่อนหลุดนะคะ เราจะได้แบบนี้ ให้เพื่อนพลิกกลับด้านมาค่ะ แบบนี้ค่ะ พลิกกลับด้านมาแบบนี้นะคะ เราก็ จะนำริบบิ้นนะคะ เส้นสั้นที่เราตัดไว้นะคะ มาสอดตรงนี้ค่ะ สอดด้านบนของเส้นสีขาวนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ นำด้านที่ไม่ได้ตัดปลายแหลมนะคะ สอดนะคะ เราก็จะสอดให้ปลายของริบบิ้นนะคะ มาชนกับมุมตรงนี้เลยนะคะ ตรงนี้เลย สอดมาถึงตรงนี้นะคะ ชนตรงนี้เลยนะคะ สอดทั้งสี่เส้นเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้สองเส้นคู่ลักษณะนี้นะคะ เราก็จะจับลักษณะนี้เลยนะคะ เราจะทำเส้นด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้ เส้นนี้นะคะ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นนะคะ มาทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ แบบนี้ แล้วสอดหน้าเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ค่ะ ช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้สอดนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้เพื่อนๆก็ดึงรวมไว้ก่อนนะคะ เราจะยังไม่ดึงแน่นนะคะ แบบนี้เส้นที่สองนะคะ เส้นตรงนี้ค่ะ ด้านบนตรงนี้ พับริบบิ้นลงมานะคะ นำริบบิ้นนะคะ สอดเข้าไปในกลีบที่หนึ่งค่ะ ในห่วงตรงนี้นะคะ สอดนะคะ แบบนี้ แล้วเพื่อนๆก็ดึงนะคะ มาแบบนี้เลย ดึงมาแบบนี้ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พับปลายริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมแบบนี้ สอดตรงนี้เลย ถัดจากเส้นที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ มุมนี้เลยนะคะ เพื่อนๆก็สอดนะคะ แบบนี้ ดึงรวมไว้ค่ะ ยังไม่ต้องดึงแน่นค่ะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ ตรงนี้ เส้นที่สามตรงนี้ เพื่อนๆก็พับริบบิ้นลงมา สอดเข้าไปในกลีบที่สองนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปในห่วงตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงออกมานะคะ แบบนี้ กลีบตรงนี้เดี๋ยวเรามาจัดทีหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ เราจะได้แบบนี้ เพื่อนก็ พับปลายริบบิ้นลงมาเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ สอดถัดจากเส้นที่สองนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เลย ดึงรวมไว้ค่ะ เส้นที่สี่นะคะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ แล้วก็พับริบบิ้นลงมานะคะ พับริบบิ้นลงมานะคะ ลักษณะนี้ สอดเข้าไปในกลีบตรงนี้ค่ะ ตรงห่วงตรงนี้นะคะ สอดมานะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับปลายริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้ สอดตรงนี้เลย กลีบสุดท้ายนะคะ เส้นสุดท้ายนะคะ เราจะสอดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ใต้กลีบที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ค่ะ ด้านนอกตรงนี้นะคะ เพื่อนๆมองเห็นไหมคะ ตรงนี้เลย ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ ด้านนอกของกลีบที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ เพื่อนๆก็ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงค่ะดูกลีบให้เท่ากันเลยนะคะ แล้วก็จะได้กลีบประมาณนี้เลยนะคะ แบบนี้ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นตัดริบบิ้นเส้นสีขาวตรงนี้ออกทั้งสี่เส้นนะคะ ให้เพื่อนตัดออกทั้งสี่เส้นเลยตัดออกแบบนี้นะคะ เราจะมาทำกลีบนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะทำเส้นด้านบนตรงนี้ค่ะ พับริบบิ้นลงมานะคะ แบบนี้เลยนะคะ พับริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดด้านล่างตรงนี้ค่ะ ด้านบนของเส้นขาวที่เราตัดไปนะคะ ให้เพื่อนสอดนะคะ ตรงนี้ ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็ดึงนะคะ แบบนี้ไม่ต้องดึงแน่นนะคะ ค่อยๆดึงค่ะ มือเบานะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ เส้นที่สองนะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาลักษณะนี้ แล้วก็สอดนะคะ ให้อยู่ด้านบนของเส้นสีขาวที่เราตัดไปเมื่อกี้นะคะ ตรงนี้สอดเข้าไปนะคะ ตรงนี้เลย ปลายริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้ เส้นที่สาม พับริบบิ้นลงมาค่ะ แล้วก็สอดตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้พับริบบิ้นลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แล้วก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ดึงนะคะ จัดกลีบเขาให้เท่าๆกันค่ะ ดูกลีบให้เท่ากันนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราดึงกลีบเท่ากันแล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ แล้วก็จะพลิกกลับด้านมานะคะ แล้วก็จะมาทำด้านล่างตรงนี้ค่ะ เก็บริบบิ้นตรงนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็จับลักษณะนี้เลย พับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนลักษณะนี้ค่ะ เส้นตรงนี้นะคะ พับขึ้นไปด้านบนนะคะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นนะคะ สอดช่องตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้สอดเข้าไปนะคะ ถ้าสอดยากก็ให้เพื่อนๆสอดทีละเส้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็ดึงนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ แบบนี้เลย ลักษณะนี้ เส้นที่สองนะคะ เพื่อนๆก็ทำเหมือนเดิม ตรงนี้ค่ะ หมุนริบบิ้นมานะคะ แบบนี้ พับปลายริบบิ้นค่ะ แล้วก็ นำปลายริบบิ้นสอดตรงนี้ ตรงนี้นะคะ ก็ใช้แหนบช่วยดึงนะคะ แบบนี้ ลักษณะนี้เลย เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สามนะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นนี้ พับปลายริบบิ้นนะคะ แล้วก็สอดนะคะ ตรงนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่สี่นะคะ เส้นนี้ พับปลายริบบิ้นขึ้นไปนะคะ พับลงมานะคะ แล้วก็สอดช่องตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ถ้าสอดยากก็ให้เพื่อนๆใช้แหนบช่วยนะคะ ก็ดึงนะคะ ให้เพื่อนๆไล่ดึงให้กระชับนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้เลยนะคะ ด้านล่างนะคะ แบบนี้เพื่อนๆก็พลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ อันไหนเราดึงแน่นไปนะคะ เพื่อนๆก็ ดึงเขาออกมานะคะ แบบนี้จัดกลีบใหม่นะคะ ดึงจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ พอเพื่อนๆได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินตรงนี้ออกได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย ก็จะได้ดอกไม้นะคะ แบบสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำก็ไม่ยากด้วยนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ